จากธุรกิจเกือบเจ๊งสู่ยอดขายเดือนละ แปดหมื่น บาททำได้ยังไงไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวในคลิปนี้นะคะ พัดสรุปมาจากเรื่องจริงของคุณโบในคอร์สสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของพัดเองเนาะซึ่งพัดรู้สึกว่าวันที่คุณโบรู้สึกว่าตัวเองกำลังเจ๊งแล้ว แล้วจะต้องมาเริ่มต้นใหม่จนวันนี้นะคะ คุณโบสามารถสร้างยอดขายได้เดือนละ แปดหมื่น แล้ว ซึ่งพัดรู้สึกว่าทุกขั้นตอนทุกเรื่องราวค่ะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังท้อจังเลย ฉันกำลังล้มเหลว พัดคิดว่าเรื่องราวในคลิปนี้จะช่วยคุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งเหมือนกับที่คุณโบทำได้ค่ะ เมื่อประมาณ สี่ เดือนที่แล้วนะคะ คุณโบทักมาหาพัดว่า คุณพัดโรงงานรับผลิตที่ทำอยู่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วนะ ซึ่งในใจของพัดตอนนั้นก็คือแบบตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมได้งานเยอะแต่กลับเจ๊ง คือในใจเนี่ยคือสงสัยมาก แต่พัดก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะ เพราะว่าพัดรู้ว่าเวลาที่คนเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังท้อหรือกำลังล้มเหลวเนี่ย ถ้าเขาอยากจะเล่าเนี่ยเขาจะเล่าเอง แต่ถ้าเขาไม่เล่าเราอ่ะก็ไม่ควรไปซักหรือไปจี้ เพราะยิ่งเราถามเยอะเท่าไหร่ เขาจะยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นพัดรู้เลยว่าสิ่งที่คุณโบต้องการมากที่สุดที่จะทำให้คุณโบเนี่ยสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนั่นก็คือกำลังใจค่ะ แล้วพอดีช่วงที่คุณโบทักมาเป็นจังหวะที่พัดกำลังจะเปิดคอร์สสร้างแบรนด์เสื้อผ้ารุ่นที่ เก้า เป็นรอบไลฟ์สดพอดี พัดก็เลยบอกคุณโบว่าไม่เป็นไร เราสามารถมาเริ่มต้นใหม่ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพร้อมกับเพื่อนๆนักเรียนในรุ่นที่ เก้า ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเนื้อหาในรุ่นที่ เก้า เนี่ยพัดปรับใหม่ทั้งหมด ความรู้ที่อัดแน่นเนี่ยก็ยังอัดแน่นเหมือนเดิม และมีส่วนที่เพิ่มเติมเข้าไปอีก นั่นก็คือพัดเนี่ยได้เชิญรุ่นพี่นะคะ เป็นแบบเออเป็นนักเรียนรุ่นก่อนหน้าที่ประสบความสำเร็จจากการสร้างแบรนด์ ซึ่งเริ่มจากศูนย์จากในคอร์สเหมือนกันเลย ให้เขามาแชร์เป็น success case ว่าแบบตอนเริ่มต้นเขาเริ่มยังไง แล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ จนเขาประสบความสำเร็จแบบนี้ เขาทำอะไรมาบ้าง ที่พัดตั้งใจเพิ่มเนื้อหาส่วนนี้ในการแบบเชิญนักเรียนรุ่นก่อนหน้ามาแชร์เนี่ย เพราะพัดรู้ว่าในการจะสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ความรู้ก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ที่สำคัญมากกว่าคือแรงบันดาลใจและกำลังใจตรงเนี้ยสำคัญมากๆ ต่อให้เรามีความรู้ที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีกำลังใจ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนึงเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากๆ ที่เราจะดึงความรู้จากในคอร์สมาใช้ ซึ่งวันนี้คุณโบเนี่ยได้เป็นแบบ เป็นการ confirm เลยว่าเฮ้ยกำลังใจแม่งโคตรสำคัญ เนื้อหาในคอร์สดีมาก แต่สุดท้ายถ้าเราท้อเราไม่มีกำลังใจ เราก็จะไม่สามารถเดินไปต่อได้ ดังนั้นพัดบอกเลยนะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีและสำคัญมากๆ คือกำลังใจที่ดีในการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คุณโบนะคะก็เป็นคนบอกเองว่าเนี่ยคุณโบนะไปไล่ฟังไลฟ์สดของเพื่อนๆฟังแล้วฟังอีกฟังซ้ำจนเริ่มมีกำลังใจแล้วทำให้คุณโบอะสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งตอนที่กลับมาเริ่มต้นใหม่เดือนแรกก็ได้ยอดขายเดือนละหมื่นกว่าบาทแล้วก็เพิ่มมาเป็น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น จนตอนนี้ได้เดือนละ แปดหมื่น บาทแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ากำลังใจสำคัญมากขนาดไหนวันที่เราท้อแท้เราไม่มีกำลังใจเนี่ยต่อให้เรามีความรู้แบบเต็มสมองแค่ไหนเราก็ไม่สามารถดึงความรู้หรือดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้แต่วันที่เรามีกำลังใจที่ดีค่ะจะทำให้เราอะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เหมือนกับที่คุณโบทำได้นั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังล้มเหลวฉันกำลังท้อภัทอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะเราภัท confirm เลยว่าคุณทุกคนสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่และ top form ได้มากกว่าที่คุณเคยทำเอาไว้ซะอีกค่ะ